สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพารวยหวยเศรษฐี มีสถิติที่น่าสนใจสำหรับท่านที่ชอบแนวทางรัฐบาล หากท่านไหนสนใจจะตามแนวทางของแอดมิน ซึ่งงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดมินให้หลุดนะคะ ให้เข้าแต่แนวทางวิ่ง วิ่งตัวจับชุดเด่น แอดมินให้แนวทางไว้ก็หลุดไป ชุดวิ่งแอดมินวางไว้ให้ สี่ กับ สอง ในงวดที่แล้ว ก็เข้า สอง แนวทางวิ่งของเราก็ยังเดินดีนะคะ ท่านไหนที่สนใจแนวทางวิ่ง สอง ตัวมา หนึ่ง ตัว ก็ตามทางเราได้เลยนะคะ งวดที่แล้ว แนวทางของแอดมินก็หลุดไป แอดมินก็ขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ แนวทางงวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดมินค้นหาสถิติ แนวทางที่น่าลุ้นมาให้ทุกท่าน ก่อนอื่นแอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ยังให้กำลังใจแอดมิน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องพารวยหวยเศรษฐีของเรา วันนี้เราจะวางแนวทางไว้ให้ที่วิ่ง สอง ตัวมา หนึ่ง ตัว วางไว้ที่ เก้า กับ หก ยังไงแนวทางวิ่งของเราก็ยังเดินดีมาตลอด หากท่านใดสนใจจะตามต่อก็ตามได้เลยนะคะ แอดมินขอบอกแค่ว่า แนวทางมีเข้ามีหลุด อย่าว่ากันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ หากท่านใดไม่พึงประสงค์จะตามแนวทางเรา ก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไม่ต้องกดมาวิพากษ์วิจารณ์เรา เพราะแนวทางที่วางไว้ให้ เป็นแค่แนวทางที่ทำสถิติจากแนวทางที่ออก และแอดมินก็ไม่ร่วงรู้ว่าจะมาตัวไหนเหมือนกัน ที่วางไว้คือแนวทางที่ทำจากสถิติที่ออกแล้ว เอามาคำนวณให้เป็นของแนวทางของงวดถัดไปค่ะ มาต่อกันที่ สี่ ตัวมา สอง ตัวนะคะ สี่ ตัวมา สอง ตัวก็ยังเดินดีอยู่ค่ะ หากท่านใดประสงค์จะตาม สี่ ตัวมา สอง ตัวก็ตามได้เลยนะคะ สี่ ตัวมา สอง ตัว แอดมินวางไว้ให้ที่ เก้า เจ็ด แปด หก แนวทางที่วางไว้ให้ทุกท่านถูกใจหรือเปล่าคะ ถ้าถูกใจก็นำไปจับกับแนวทางที่ท่านชอบได้นะคะ เพราะแอดมินอาจจะจับไม่ถูก และอาจทำให้ทุกท่านผิดหวังได้ค่ะ แต่ถ้าชอบตัวที่แอดมินจับก็สามารถตามได้เลยนะคะ แนวทางวิ่ง สี่ ตัวมา สอง ตัว และ สอง ตัวมา หนึ่ง ตัว แอดมินก็วางไว้ให้ครบแล้วนะคะ แอดมินจะจับคู่ให้ชุดเต็ม เก้า ชุดมี เก้าเจ็ด เก้าแปด เจ็ดแปด เจ็ดสอ เจ็ด หก แปด สอง แปด หก เก้า สอง และ เก้า หก ใน เก้า ชุดนี้ แอดมินมั่นใจว่าจะมีมาให้เห็นแน่นอนใน หก ชุด แอดมินจะตัดตัวเด่นมาแค่ สาม ชุดนะคะ ที่เหลือ หก ชุด แอดมินจะวางให้เป็นตัวกันนะคะ ตัวเด่น สาม ชุดนี้ เก้า เจ็ด เก้า แปด และ เจ็ด แปด สาม ชุดนี้แอดมินวางให้เป็นตัวเด่นนะคะ ส่วนตัวกัน หก ชุด แอดมินวางไว้ให้ที่ เจ็ด สอง เจ็ด หก แปด สอง แปด หก เก้า สอง และ เก้า หก หก ชุดนี้แอดมินวางให้เป็นตัวกันนะคะ หากท่านไหนชอบก็ตามทางเราต่อได้นะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดวิจารณญาณในการเสี่ยงโชคด้วยนะคะทุกท่าน
เรามาต่อกันเลยนะคะที่ชุด สาม ตัวตรง แอดมินจะจับไว้ให้ หก ชุดคือ เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด และ ศูนย์ เจ็ด แปด ค่ะ หก ชุด สาม ตัวตรง แอดมินจะตัดให้เป็นตัวเด่น สาม ชุดนะคะ ชุดเด่น แอดมินวางไว้ให้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด และ ศูนย์ เจ็ด แปด ค่ะ และส่วนตัวกัน สาม ชุดคือ เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า แปด และ เก้า เจ็ด แปด ค่ะ
แนวทาง สอง ตัวตรงและ สาม ตัวตรง แอดมินก็วางไว้ให้ครบแล้วนะคะ สำหรับแนวทางของงวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แอดมินก็วางไว้ให้ครบหมดทุกตัวแล้วนะคะ แอดมินก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพารวยหวยเศรษฐีด้วยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุด วันนี้แอดมินก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ทิ้งท้ายด้วย สาม ตัวตรงตัวเดียวที่แอดมินชอบนะคะ แอดมินจะวางไว้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด แอดมินก็ไม่ร่วงรู้ว่าจะมาหรือเปล่า แต่แอดมินทำตามสถิติที่เคยทำ ตามแนวทางไม่ได้คิดชอบตัวไหนก็เอามาวางให้ทุกท่านตัวนั้น ทุกสถิติที่ทำคือทำจากแนวทางหรือสูตรของเราเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด ลองตามแอดมินสัก สองถึงสาม งวดดูนะคะ แอดมินรับรองจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวัง สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพารวยหวยเศรษฐีด้วยนะคะ ขอให้งวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นงวดที่ให้โชคกับทุกท่านนะคะ ฝากขอบคุณทุกๆท่าน ขอให้ทุกคนโชคดี มีชัย ร่ำรวยเงินทอง เฮงเฮงปังปัง รับโชคก้อนใหญ่ต้อนรับปีใหม่กันนะคะ ขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ